วันนี้เดี๋ยวพามาเก็บสตรอเบอรี่ ที่ เขาค้อ สวนเอ่อไร่การ์ตูนกิโลละหกร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูในสวนเนาะกิโลละหกร้อยขีดละ หกสิบบาทเนาะ โอเค ช่วงนี้ก็กำลังเริ่มออกแล้วแต่ยังไม่เยอะเนาะเดี๋ยวไปดูในสวนกันทุกคน ทางเข้า ทางเข้าสวนไร่การ์ตูน น่ารักน่ารัก อึ๊บ
อานิชาตัดตัดเองเลย
ตัดเลยค่ะ <laughs>
ป๊าป๊าพาตัดนะลูกแดงๆอ่ะป๊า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 ดูกับลูกหน่อยอย่าเพิ่ง
เอาลูกใหญ่ๆนะเอาลูกใหญ่ๆนะ
นิชาอย่าเพิ่ง ป๊าป๊าก่อนมันจะหนีบมือ
ลูกนี้สวย หาลูกใหญ่ๆแดงๆนะ ที่ดูมาก็มีสวนนี้นะคะทุกคนที่ที่ดูมาก็มีสวนนี้ที่เอ่อออกลูกเยอะกว่า ทุกๆสวน สวนไร่การ์ตูน ตามรอย อ่าอะไรนะคลิปของเด็กน้อยอะบิงไบค์น้องบิงน้องไบค์ ร้านเสพติด ร้านเสพร้านเสพติดมาก็เลยมาตาม บิงไบค์ น้องบิงน้องไบค์ ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวนะที่อื่นด้วยอย่าเพิ่งเอาแต่ที่เดียว
มาเร็ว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 มาเดินมาแถวนี้เยอะมาก ฝั่งนี้ก็มีมาเร็วๆ ด้านล่างส่วนด้านล่างฝั่งอีกอีกฝั่งทางทางทางด้านล่างฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็ ก็เห็นมีมีลูกสีแดงเนาะ มาไม่ต้องพูดมากนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเลาะสวนอย่างเดียว เลาะเดินเล่นในสวนอย่างเดียวเลยแดดแรงมากเลยวันนี้ หลานตื่นเต้นไม่เคยมาเก็บสตรอเบอรี่เนาะ เดี๋ยวพาเลาะดูสวนเลย อันนี้เริ่มออกแล้วเนาะก็เหมือนเหมือนเหมือนที่อุบอกเนาะ สวนเนี้ยไร่ไร่การ์ตูนเนี้ย จะออกเยอะกว่าทุกๆสวนที่อ่าเราหาดูมาเนาะ สวนสตรอเบอรี่มีให้เลือกหลายสวน มีเยอะ ตามที่ขี่รถผ่านมาในโซนอ่าเนี่ยตรงเขาของอ่าเขาค้อเนาะ แต่มีสวนนี้แหละที่ ออกเยอะ แล้วก็น่าเก็บกว่าทุกๆสวน สตรอเบอรี่ก็ยังไม่ได้สุกแบบว่าแดงมากนะคะทุกคนยังไม่แบบว่าสุกเยอะ ขนาดนั้นเนาะแต่ก็ยังมีพอให้เก็บอยู่เนาะดู เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมก็ยังมีมีลูกแดงให้เก็บอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเด็กๆนะเด็กน้อยแบบว่า อยากมาเก็บเพราะว่าเวลาเขามาเที่ยวเขาก็แบบ อยากมาเก็บสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย สตรอเบอรี่ที่เขาค้ออย่างเงี้ย เราไหนๆได้มาแล้วเราก็ เก็บซะเลย เนี่ยก็ยังก็ยังพอมีให้เก็บอยู่เนาะเนี่ย ถ้าใครจะมา สวนอ่าไร่การ์ตูนเนาะ โอ เคไปเดี๋ยวไปดู มุมอื่นกันเนาะทุกคน
อันไหน
นี่ค่ะเนี่ยมาตัดให้ป้าอุ้นหน่อยค่ะนี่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 นิชามันตัดเป็นไหม
นี่เหรอ
จ้าเอาตัดให้ป้าอุ้นหน่อยค่ะ ชึบโอ้โหมันเก่งนะเนี่ย ถังถังถังป้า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  ชูสองนิ้วค่ะ
อันนี้ชาถือถังหน่อย
อึ๊บ โอเค
อ่ะถือถัง
เนี่ยลูกเนี่ยแดงๆเนี่ย
อ่ะอ่ะถือถังสตรอเบอรี่หน่อยเอาวางไว้นี่แม่จะถ่ายรูปให้เอาห้อยคอเอาห้อยอย่างเงี้ยอ่ะหันหน้ามาหาแม่
ถ่ายรูปค่ะ ได้ โอเคอ่ะพอแล้วพอแล้ว ไปเร็วๆเพราะว่าเห็นน้องบิงน้องไบค์เขาเอาไปชั่งแล้วก็เอาใส่กล่องใช่ไหม
แล้วก็ใส่สองตัว
โอเคโอเคโอเคไป
ป๊าป๊าหนูเห็นเขาทั้งสองตัวเลย
ใส่กล่องสองตัว <coughs> ไปดูดิได้เยอะไหม
แต่เอาทีมบ่ค่อยกินหรอกเพิ่นมัก ซื้อมากกับบ่ให้แต่ว่าคันเพิ่นเห็นเพิ่นต้องได้ซื้อ ดีใจไหม ถ้ายังกินได้แล้วยังไม่กินก็อย่าเพิ่งกินนะ สองร้อยห้าสิบพอดีเลย
ล้าง
ถ้าเขา น้องกินไหนก็เอามาออกมาล้างให้น้อง
ไปล้างกินแล้วลูก พี่จะกินแล้ว โอ้โห
เขาขายต้นด้วยนะแต่เราว่าเราไม่มีรถใส่หรอกต้นละห้าสิบบาท
ให้ยายชอบกิน
ตายก่อนกลางทางค่ะ เดี๋ยวเราจะถึง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ จะไว้เพียงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมีอ่าธุระไปทางอื่นต่ออยู่เราจะไปอ่ากางเต็นท์ที่ภูเรือต่อเนาะตอนเย็น ตอนเย็นเราจะไปแคมปิ้งกันที่ภูเรือต่อเนาะ ใครที่ไปแถวนั้นก็ไปเจอกันได้เนาะภูเรือ บ๊ายบายค่ะ